สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องอืม มื้อนี้แกงปลาใส่มะเขือ แกงปลาใส่มะเขือ โอ้ย คอเคล็ดคอขุ่นหมดแล้วโอ้ เอ้ย แหมมันเดือดข่อยน่ะมันเดือดแล้วข่อยก็เอามะเขือใส่มันก็เลยแบบสีแหล่ๆหน่อย อืม เอาปลาใส่ มะเขือบ่ได้แช่น้ำเกลือ กินแบบง่ายๆกินผู้เดียวหรอกบ่ต้องเอาสวยเอางามหรอกเนาะกินแล้วก็ ถ่ายคือเก่าอืม กินแล้วก็ถ่ายคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง ปลา คนหลายมันจะขาว ข้อยก็ใส่ไปทีเดียวเลย มันจะฟกมันจะฟงมันจะฟกมันจะฟงยังไงก็แล้วแต่ อืมมาเด้อพี่น้องอืม กิน แซ่บๆกินปลา คือมาปิดฝาหม้อเอาก็ถ่ายก็ถ่ายอันคอนเทนต์อยู่แหม ข่อยก็เลยมาปิดฝาหม้อให้หมู่เจ้าได้เบิ่งกัน เอ้ยค่ะ มาเด้อพี่น้อง อร่อยนำกันเด้อพี่น้องป้องปาย บ่มีหยังมากมายเด้อพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว็นยายแก้วก็แกงปลา ใส่บักเขือเออแกงปลานิลใส่บักเขือพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องป้องปาย บ่มีหยังมากมายพี่น้องเห็นบ่ อืม อร่อย อร่อยเวอร์วังอลังการเด้อพี่น้อง เดือดแล้ว อืม เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วเขาก็บ่คนดอกพี่น้องเดี๋ยวมันก็จะ เดี๋ยวก็จะปิดฝาหม้อไว้ ปิดฝาหม้อไว้ให้มัน หอมกลิ่นตลบอบอวน แซ่บๆอืมพี่น้อง แกงข่อยเดือดเบ้ยเบ้ยน่ากินบ่อืม พูดน่ะ แซ่บๆเด้อพี่น้องป้องปาย จวดๆจ๊าดๆนำกันเด้อพี่น้อง แกงปลาใส่มะเขือ ยั่วๆบ่คนหลายบ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องคนหลายมันสิเละ เนื้อปลามันจะเละเอามะเขือ ถ้าใครกินมะเขือให้มันกรอบๆสักหน่อยก็ปรุงได้เลย ยายแก้วก็สิเดี๋ยวก็สิปรุงลงแหละ ชิมรสชาติก่อนเด้อพี่น้อง ชิมรสชาติที่มันอร่อย แซ่บๆ อืม บ่ได้ลงอันนั้นนานแล้วเด้ นี่ เราปิดฝาไว้พี่น้อง เราจะปิดฝาไว้ ปิดฝามันไว้เนี่ยปิดฝาไว้ สักพักใหญ่ๆเขาจะมาดูตักใส่หม้อกัน ทอดไอ้นี่กระทะข่อยดำเบิดแล้วมันขี้เกียจล้าง ไปพี่น้อง ตักใส่โอ้ดูฝา ปาด ฝาอันนี้ มันเลอะ จะไป ตักใส่แล้วเด้อแม่ปิดแก๊สกัน จะตักใส่หม้อแล้ว มามาดูกัน ตักใส่หม้อตักใส่หม้อ นี่ ตักใส่หม้อ ตักใส่หม้อ เดี๋ยว เบิ่งกัน ต้องค่อยๆดูมันนะพี่น้องมันจะ เดี๋ยวมันจะเละเห็นไหมหางปลาเละแล้วเห็นไหม หางปลาข่อยเละแล้วเห็นบ่ เอาหัวปลามาไว้นี่จะกินหัวปลาก่อน ยายแก้วคืออยากยายแก้วมักกินหัวปลาด้วยพี่น้อง